นั่งดูแป๊บหนึ่งเลยที่แน็กเล่น
เมื่อไหร่จบอ่ะ
เออกูเห็นว่าดูว่ามีคนมาดูกู
เหี้ยขี่ม้ายุ่ยเลยสัตว์เอ้ย
กดไลค์ยังกดไลค์ยัง
ขี่ม้ายุ่ย
ไม่ขี่ม้าเยอะอย่างวะ
ขี่เป็นไงว่าขี่ม้ายุ่ยแบบว่าแบบว่า
ก็แบบม้ามันตัวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยไง
<laughs>
<laughs>
เหมือนขี่จนม้าแม่งเหนื่อยแล้วอะ
สัตว์เอ้ ย
ขี่จนม้าแม่งท้อแล้วอ่ะ
แล้วใครเป็นผัวมันอ่ะ
เรียบร้อย
อะไรนะ
ก็มึงบอกขี่จะม้าท้องเลย
ท้อท้อท้อบอกว่าท้อ
เออดูแล้ว
ไอ้เหี้ยโน
ประบิงประบิง
โนแท้งอย่างนั้นเหรอ
มี competitive ไหม
พร้อมดิ
ใช่ไหม สี่สี่สี่เออ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะมาอยู่ในเกม Overwatch กันอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีด้วยนะฮะผม featuring ด้วยนะครับผมเป็น Destination นะครับผม
โอ้โหแค่ Destination เข้ามายอดวิวก็พุ่งไปเป็นล้านห้าแล้วนะฮะ
โอ้โหเหี้ยแหลกที่หาย
มากนะที่เข้ามา
ค่อยๆพิมพ์กันนะครับผมอ่านแชทไม่ทันนะตอนนี้
โอ้ยเหี้ยแค่ร้อยคนกูก็อ่านไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยล้านห้าแม่งรัวกันระเบิดระเบิดแล้วบอกให้ มีเกนหงินะเกนหงินะจ๊ะ
เออมีวะมียูทูบเบอร์ที่คนดูแบบพร้อมกันีล้านหนึ่งก็เหรอ
แมคครีมีแมคคร ไม่มีขนาดแบ็คพิงเอ้ยมีแบ็คพิงมีคนเข้าไปดูล้านห้าล้านหกจริง
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวนะมันเป็นเพลงเอาเป็น stream เกมเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเลย
แต่ตีไม่มีถึงถึงล้านไม่มี มีแข่งแข่งแข่งโดต้ามีถึงล้านไหม
แต่พิว พิวที่พายคนตามร้อยล้านมันไม่ถึงเหรอวะคนมาดูพร้อมกันล้านหนึ่งอะ
คนเขานอนเวลาไม่ตรงกันเปล่า เฮ้ยช่วยด้วยในพอยต์อะเจ๊
ก็ใช่ไง
ได้ไงอะไรล่ะ
แบบ
ก็ตายหมดไง
จิโรอารีนะ
อ้าวเหรอ
อะไรนะ
I didn't see that นะเรา หมายเลขออฟแทงสองตัวผิดพลาด
ออฟแทงแปลว่าอะไร
ออฟแทงแปลว่ารถถังที่ไม่ได้ใส่ไว้ไง
แม็กคีบอก
สั่งฝั่งตัว
ระวังแถบที่พื้น
โอ้ยเฮียโอ้โหอาณาจะตาย
ทำไมมันชอบปาระเบิดขวดใส่เจ้วะ หนีใครมาหนีใครมา
เอ้า
คลิกแคลกบาลาบิงบาลาบุง
แม็กคีแม็กคีปาสตันค่า
ดูมึงแล้วก็มองที่กู
มองให้ฉันแล้วก็มองให้เธอ
มันจะมันจะรวมเปล่า
มองมึงแล้วก็มองที่กู
<laughs> มองที่มึงนะมองที่กู เกมแม่งโคตรหยาบคายเลย
กูว่ามึงอะไรหยาบคายเอาหลับเลยไอ้เฮีย
อ๋อ เมื่อไหร่โอวอจะเปิดให้เล่นฟรีมั่งอ่ะตีอยากเล่นด้วย
มึงถามคำนี้อีกแล้วเหรอ
ก็ไม่น่า น่าจะแบบอย่างต่ำก็
กินไฮตรงไหนวะน่ะ
สองสามร้อย
ก็รอโอวอสองแล้วกัน
ภาคสองมาก็อาจจะลดราคาก็ได้
งั้นก็รอฟรี
ภาคสองมาอาจ
อุ้ยชิดชิด
ภาคสอง
จะเล่นภาค
ชิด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 ช่วยด้วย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 
ดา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 
ใครมีอันตีบ้าง
กู
เจ มีกันหมดทุกคนอ่ะปอนมีกันทั้งตี้เลย
มันมาแล้วจะเสิร์ฟไหม
อยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ในซอกนี่เหรอ หลับหลับหลับไหมว้ายโดนห้ามฮิวอีกแล้วมันมัน
ไปเดอะโฮไม่ใช่แม่กู
มันปาระเบิดขวดเก่งไงวะ ระวังมันรวมนะเว้ยรวมกันเนี้ย
เข้าหลังไม่กี่เข้าหลังไม่กี่เข้าหลังอืม
ไอ้จังอยู่ข้างบน
ใช่ดิ
แล้วเมื่อกี้ข้างหลังไล่จังอยู่ข้างบนแล้วมันไปไหนละ
ปอนปอนเดี๋ยวรอก่อนรอรอรอไอ้นี่เว็บหน้า
โอ้โห กูน่าจะตายกูน่าจะตายมันมากันเต็มเลยที่พอย
กูกำลังไปถ้ามึงยังรอดอยู่
โอ้ฟากหลับ เออไม่เป็นไรก็
จัดไปเพื่อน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 
มี Reaper อยู่ที่พอย Reaper ปั่นแล้ว โอ้โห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  โอ้โหนี่กู ulti อยู่ที่บ้านก็ได้เลยใช่ไหม
พิจิตรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นจะเพิ่งอันติอยู่ที่บ้าน
เฮ้ยมัน contest สองคนแล้วยังไงเออได้ไหม
ดูที่มึงแล้วก็ดูที่กู
ulti อยู่ที่บ้านได้ไหมไป
ตัวเฮียอะไรวะน่ะ
ก็ปวดขา
บาดาบิงบาดาบิง
บูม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 
เบรกแดงบัตบิงบัตบูม บัตบิงบัตบูมบานานะบา นา
Your aim isn't that good.
บา บานานา ได้เหรอวะ
Then you can do that.
โปเตโต้
เตโต
I agree. Miss Trash. I agree. <laughs>
ด่าใครวะ
เราคุยกันเฉย
เขาด่าใครเป็นขยะ
ๆ เพื่อนมันด่ากันเองอนาด่าเซนน่ะ
ดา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 
ใครโยนหินถามทาง
มองที่ฉันแล้วก็มองที่เธอ
เอ้ยไม่เอาดิ
มองกูมองที่มึง
เออผู้ป่วย
โปเตโต้
โปเตโต้น่า
ทำไมมันคุยคีรัตไม่ได้ว่าเป็นเหี้ยอะไรวะเกมไอ้สัสเอ้ย มองที่มึงแล้วก็มองที่กู
<laughs> ทำไมลิซ่าหยาบจังวะ
พ่อหนึ่งอยู่นี่ พิซซ่านี่หว่า
อีไทยไหนไม่รู้อีไทยไหนไม่รู้
โอ้จะตายอยู่แล้วอีไฮอ่ะ
โอ้ยมองที่ฉันแล้วก็มองที่เธออุ้ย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  ไม่มันห้ามหิววะ
ตายแล้วเหรอ
ยืนหน้าเลยเนี่ย
บอกฝั่งนู้นดิว่าหนักแน่
ซ้ายมี
ทำไมเพลงนี้มันยังไม่จบอีกวะ
ยังมีแม็กกี้อยู่อ่ะ
อะไรละ
ไอ้เหี้ยทำไมรู้สึกมันนานจังวะ
เธอจะตายแล้วจะตายแล้วเออโอ้โหมันเคลียร์เละเทะเลย
มอยล่ะ มวยเหรอ อุ้ยโดนโยนหินทำทาง
เหี้ย
อ้าวเรียบร้อย
มันเว่นเวิร์กับมึงมึงก็ปล่อยมันดิ
อืมเดี๋ยวมาแป๊บนึง
มึงก็จัดให้มันสักทีไงจะได้เลิกเว่นเวิร์
เรียบร้อย
เออ ตามนั้นอ่ะ เฮ้ยสัตว์ โอ้โห
เขาบอกว่าให้ส้มหยุด
ทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
อะไรนะพี่
แจ็คทำอะไรอยู่ตอนนี้
ไม่ได้อยู่ไอ้แท็ก
อ้าวนึกว่าแต่แจ็ค
รูเมทรูเมทรูเมท
ไม่ได้แจ็คมันทำอะไรอยู่ตอนนี้
อยู่กับเมียให้เมียเลี้ยงงานการไม่ทำ
เออก็ดีเหมือนกัน
<laughs>
พี่ชาย
นี่แหละน้องกู
อืม <laughs> เป็นไงพี่น่าภูมิใจใช่ไหมมีพี่ชายแบบนี้
<laughs>
<laughs>
เก่ง
อ้าว
ดีไปแหละ
เอ้ยเขากลับไปเรียนเขากลับไปเรียนเลยเขาบอกเขาก็โทรมาคุยอยู่บอกเขากลับไปเรียนหนังสือ
อุ้ย
จะนอนละ